อ่ะแล้วครับ เราก็มาอยู่ใน part สองแล้วนะ กดเลยครับ
ทำไมกดไม่ไปวะ เฮ้ย เฮ้ย มันอาจจะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งก็เป็นได้ครับ
โห อาจจะเป็นเพราะมีดวงวิญญาณอยู่นะฮะ เมื่อกี้ก็เสียงเกมดังไปนะครับ เราเลยไปเบาเสียงนิดหน่อย แล้วก็มาเจอกัน part สองครับ
เฮ้ย เดี๋ยวค่าไฟมัน <laughs> เดี๋ยวมันแพงนะค่าไฟเนี่ย โอ้โห เดือนละเป็นสองสามพันเนี่ย เฮ้ย
ได้ข่าวว่าคุณเป็นคนเปิดปิด
เราจะต้อง
ใจร้ายอิวสลิก ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตัวเหี้ยแล้ววะ เมื่อกี้ตัวเหี้ยเลยครับ
อ่า สงสัยจะเป็นพลังงานนะครับ ที่เอาไว้ใช้แรงงานนะ
อืม เมื่อกี้เพลงไม่ได้ขึ้นนะฮะ กำลังขึ้นเลยครับ เมื่อกี้ขึ้นมา เพลงดนตรีผีนี่ขึ้นเลยครับ เมื่อกี้ถ้าคุณฟังทันนะฮะ อ๋อไม่มีแล้วครับ ไม่มี ดูเหมือนว่า โอ้โห
ใจร้าย อิลสลิก
ซ้าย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 ครับ ซ้าย โอ้โห เพลงขึ้น เพลงขึ้น เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ
อ่า เสร็จแล้วเราก็รอดในที่สุด นะฮะ อ่า นี้นะฮะ
ดนตรีแม่งกำลังขึ้นนะ เมื่อกี้จะร้องเลย ใจร้ายอิลสลิกขึ้นมาเลย ออกเลยครับ ออกเลยครับ ออกเลย อ่า เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย
ก็ไม่รู้ อ่า เบิร์ดโน้ตฮะ
กดอ่านยังไงครับ Enter ป่ะ กด Enter ป่ะ
ไม่ใช่เธอ
กด Save เหรอ สิ่งของ Save มัน save ก่อนครับ save ก่อน หนึ่ง หนึ่ง บันทึกครับ บันทึก
เออ ลูกสาวของผมเนี่ยจากไปแล้ว ผมคิดว่าผมควรจะทำอะไรสักอย่างอะ ผมไม่อยากจะฝังศพเธอเลยให้ตายสิ เธอควรจะไป เอ่อ อะไรวะ <laughs> เธอควรจะเป็นฝ่ายที่ฝังศพผมอะ แต่ผม ผมได้แต่โทษพระเจ้า ว่าทำไมกัน
ด็อกเตอร์อัลเบิร์ต สิบห้า สิงหาคม สองห้าสี่แปด
มึงอ่าน มึงอ่านมาที่ตอนที่เขาอ่านจบเลยนะมึงเอ้ย
ตัวกูล็อก ไปแล้ว ออกไปเร็วไปเลย ไปครับ ไปครับ ตรงไป
เดี๋ยวครับ เมื่อกี้เห็นแสงไฟครับ เอ้ย เทปอะไรวะ
มึงดูออกได้ไงว่าเป็นเทป เซฟ ดูเทปเนี้ยลองดูเทปเดียว บันทึกดีครับ เทปเสียงของการด่าโอ้โหอียาอียาอีไตอีคือนี่มันบ้าอะไรกันปีศาจนั่นเรื่องทั้งหมดเป็นความจริงปีศาจนั่นมันไล่ล่าฉันตลอดเวลาเลยอะเธอ มีสองทางเท่านั้นที่ทำให้หลุดพ้นมันได้ คือแอบในตู้ เสื้อผ้านั้น ไม่ก็ใต้โต๊ะ เฮ้ยคุณลอง เฮ้ยเมื่อกี้เราแอบในห้องน้ำไม่ใช่เหรอครับ <laughs>
อ่าเมื่อกี้แอบในห้องน้ำแล้วทำไมมันรอดวะ ประตูล็อกนั่นน่ะ
ฟังหลายวงนะ
อีมูล่า
แม่งล็อกทั้งบ้าน
โน้ตอีกแล้วโอ้ อ้าว แม่งชอบเป็นสิ่งของตลอดเลยกู
ด็อกเตอร์อัลเบิร์ต สิบหก สิงหาคม สองห้าสี่แปด
หลังจากงานศพของลูกสาวผมผ่านไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยผมรู้สึกเหมือนตัวเองไร้จุดหมาย
ไร้จุดหมาย ดูเหมือนว่าจะติดอะไรบางอย่าง ทำไมไม่ถีบไปเลยวะ ผมเหมือนว่าผมจะต้องตัดเพลงให้มันเป็นท่อนฮุกแล้วครับ เพลงมันขึ้นช้าเกิน เราหนีผีทัน save ก่อน save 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 ออกทำไมเรา
ปิดไฟครับปิดไฟค่าไฟมันแพงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับมันจะมีพลังงานอย่างอย่างหนึ่งครับผม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูครับดู ไฟเปิดเอง แม่เจ้า
ผมว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่างอยู่ นาทีเฮ้ยอะไรครับ ดูดิ ไม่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  เออ ขึ้นไปชั้นบนเนี่ยไปชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทำอะไรอ่ะเออมึงทำอะไรเนี่ย อ่าตอนนี้เราก็ลงอัศจรรย์มาแล้วนะ
มึงแน่ใจเหรอชั้นด้านซ้ายยังไม่ได้ไป
อ่าตรงนี้แหละที่เรายังไม่ได้ไปครับผม อาจจะอาจจะนั่นไงล็อก เดี๋ยวดูครับ <laughs> พลังงานนะพลังงาน อ่าเดี๋ยวเราจะ ทำการ
กูว่ามึงเลิกเสียเวลาแล้วล่ะ ขึ้นไปชั้นบน ขึ้นไปขึ้นไปชั้นบน เดี๋ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย ขึ้นไป
อ่ามันล็อกอะ
ผมทำหน้าที่เป็นป่องกระพลนะฮะ เราอยู่ในบ้านร้างนะฮะ อย่าลบหลู่นะฮะ มันมีพลังงาน รูป อาร์ โอ อี เก็บตู้หนังสือ เอา เอา
แหมคุณตาดีไม่ได้
เอามาทำไมครับ คุณลองดูทุกๆตู้นะครับ มันมีครบทุกตู้ไหม
ไม่มีอะพี่ป๋อง
เออ ลองไปตู้แรกๆครับ ข้างซ้าย เอ้ย ลองเลี้ยวขวาครับ เห็นประตูด้านขวาไหมครับ ตรงไปครับ ตรงไป
ไม่เห็นเลยพี่ป๋อง
ไม่เห็นอะไร ไปครับ ตรงไปครับ อ่ะฮะ ตรงนี้ครับ ลงไปครับ คุณเจนบอกว่ามีพลังงานนะฮะ อยู่ด้านล่าง ลงไปเลยครับ เขาหายไปแล้วครับ คุณเจนบอก มันเร็วมากครับ ออกมา สองสาม วิก็หายไปแล้วครับ
อ๋อแล้วครับ ไม่บอกประแดงหมูอะ <laughs> อ่าล็อกอีกละพี่ปองครับประตูมันล็อกหมดทุกบานเลยพี่ปอง
ไปไปด้านซ้ายครับ เอาได้ด้วย
ที่เดิมเลยพี่ปอง
โอ้โห ที่เดิมอะฮะ ลองไปชั้นล่างครับ
ครับเรายังไม่ได้หาตรงนี้ครับ
สาม เอ้ย หนึ่ง ลูกสาวของผมเกิดอาการป่วยหนักขึ้นทุกทีทุกที ไม่ว่าผมจะจ่ายเงินจ้างหมอที่ดีที่สุดในโลกมาเพื่อรักษา แต่ก็ไม่ได้ช่วยเธอดีขึ้นเลย ด็อกเตอร์อัลเบิร์ต สี่กุมภาพันธ์ สองห้าสี่หก ลองไปชั้นล่างครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
เซฟ เซฟ
นี่ที่ขั้นหนังสืออะ
เก้า
โอ้เดี๋ยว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 
เดี๋ยว ไปล้างน้ำ มึงเอาที่คั่นหนังสือไปล้างน้ำเหรอ
ไปล้างอะไร
ไปชั้นล่างเลยครับ ผมจำได้ว่ามีก๊อกน้ำอยู่
น้ำไหลตลอดเวลานะ ก๊อกน้ำไหลครับตอนนี้อ่าตอนนี้เราก็ไปที่ห้องน้ำครับเพื่อจะเอาที่คั่นหนังสือครับไป
เฮ้ย มีแสงอะไรครับ ดูดิครับ เอา เออ ช่างเถอะครับ กลับมา
อ่าเราจะ
ยังไม่มีเหตุผล ปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันนะ กด เอฟ สิบสอง เลยครับ เจอคลิปหน้า
เจอคลิปหน้า
กด เอฟ สิบสอง ยังเนี่ย